ว่าหายไปไหนไม่รู้ นะครับ ขอบพระคุณทุกคนครับ ขอบพระคุณท่านรองแม่ไก่ ท่านรองครับ นะครับ อย่าลืมแวะไปนะครับ ท่านรองสวัสดีครับ เดี๋ยวจิบไวน์นะจิบไวน์นะท่านรอง ขอให้ท่านเดินทางปลอดภัยครับครับขอบพระคุณครับ
ทุกก้าวย่างที่ ย่างไปไม่ว่าที่หนึ่งที่ใดขอได้รับความปลอดภัยที่ทุกคน
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนครับ
ครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
ก็รู้สึก ใจหายเหมือนกันนะครับที่อยู่กับพี่น้องมาประมาณ2ปีแล้วนะครับแล้วก็ เราก็ตั้งใจทำงานมากมายนะครับ ก็สัปดาห์หน้าหรือเดือนหน้าก็คงต้องไปรับใช้พี่น้องชาวจังหวัดปทุมธานี ก็ตัวผมเอง อยู่บ้านลำปางของเรา รู้สึกว่าได้รับความอบอุ่น ได้รับการต้อนรับอย่างดียิ่ง นะครับตลอดเวลาที่ทำงาน นะครับก็ พี่น้องให้ความช่วยเหลือ ดูแลกับผมเป็นอย่างดีนะครับผลงานที่ออกมาก็ถือว่า เป็นที่พอใจ ของภาพรวมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ไฟป่าหมอกควัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภัยพิบัติต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโควิด ที่ลำปางของเรา นะครับเท่าผลงานออกมาเนี่ย สามารถที่จะเป็นตัวอย่าง ในแทบจะทุกด้านในเรื่องของการดูแลโควิดนะครับตลอดเวลา เราบริหาร สถานการณ์โควิดในจังหวัดลำปางของเรา อย่างค่อนข้างยืดหยุ่นเราไม่ได้มองเรื่องของสาธารณสุขเพียงอย่างเดียว เรามองเรื่องเศรษฐกิจ มองเรื่องการบริหารจัดการมองเรื่องสังคม ทุกภาคส่วน เดินไปพร้อมกัน นะครับในช่วงแรกๆของโควิด ถ้าไม่ได้ความกรุณาจากพี่น้องประชาชน การทำงานก็คงจะลำบากพอสมควรเพราะว่างบประมาณ ช่วงแรกๆก็ยังไม่ได้ตกมาพี่น้องประชาชนได้เสียสละดูแลกันเองเป็นอย่างดี อันนี้ในฐานะพ่อเมืองนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างยิ่ง ในตลอด2ปีที่ผ่านมานะครับ กับผมทีมงานเพื่อนข้าราชการ พร้อมด้วยภาคเอกชนและประชาชนในพื้นที่ เราก็ เห็นด้วยนะครับในการพัฒนาจังหวัดลำปาง ให้มีวิสัยทัศน์ ที่จะก้าวไปในด้านสำคัญสำคัญอยู่4ด้าน ด้านแรกเราอยากจะเป็นเมืองเกษตรอินทรีย์ นะครับด้านแรกเราจะเป็นเกษตรอินทรีย์ ด้านที่2เราจะเป็นเมืองท่องเที่ยว ที่จะเน้นศิลปะ วัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ ต่างๆด้านที่3เราจะเป็นเมืองอุตสาหกรรมนะครับเป็นหัตถอุตสาหกรรมซึ่งเรามีความแข็งแกร่งในด้าน เศรษฐกิจหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นด้านพลังงาน ด้านเซรามิก นะครับไม้ แล้วก็ผ้า และงานฝีมืออื่นๆที่เรามีความแข็งแกร่งแล้วด้านที่4คือเราจะเป็นเมืองที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและเป็นเมืองที่ดูแล นะครับ ผู้สูงอายุ เป็นอย่างดีเราจะเป็นเมืองที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและสังคมผู้สูงอายุ มันก็เป็นบ้านนะครับ24เดือน ก็ถือว่าเราอยู่บ้านเกือบ2ปีที่ ผมเป็นคนฉะเชิงเทราโดยกำเนิดแล้วก็เติบโต จนถึง เรียนมัธยมก็เข้ามากรุงเทพ นะครับก็อยู่กรุงเทพมาโดยตลอดก็เติบโตรับราชการก็เติบโตส่วนกลาง ไม่ได้ ไปอยู่ส่วนภูมิภาคใดๆเลยเมื่อได้ส่งมาปฏิบัติหน้าที่ ในเขตภาคเหนือก็มีความภาคภูมิใจมากแล้วก็พี่น้องภาคเหนือ เป็นผู้คนที่น่ารัก นะครับยิ้มแย้มแจ่มใส จิตใจ อบอ้อมอารีนะครับแล้วก็ พูดกันง่ายๆว่า คุยรู้เรื่องหมดแล้วก็ทำให้ทำงานง่าย อันนั้นเองอาจจะเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เราประสบความสำเร็จในการทำงานที่ทำงานร่วมกับพี่น้องภาคเหนือ นะครับแต่สำหรับลำปาง อาจจะแตกต่างกับอีก2จังหวัดนิดนึงก็ตรงที่ว่า พอเข้ามาที่ลำปางเนี่ย มัน เหมือนกับมีวิกฤต ตั้งแต่เริ่มเข้ามาเลย ถ้าใครจำได้ นะครับ ใกล้ๆปีใหม่ มีท่อแก๊สระเบิด กลางเมืองเลยทุกคนคิดว่าลำปางถูกวินาศกรรม ตอนนั้นผมตรวจงานอยู่ที่ สบปราบวันนั้นไปเสริมงามแล้วก็มาแวะสบปราบ ผ่านอำเภอแล้วก็ไปแวะเยี่ยมศูนย์เกษตรของสบปราบแล้วก็นั่ง ดื่มน้ำถกงานกับนายอำเภอผู้ใหญ่กำนันอยู่ปรากฏว่ามีคลิปออกเลยทุกคนตกใจหมดผมรีบวิ่งเข้ามาก็ปรากฏว่า ท่อ สาธารณูปโภคมันถูกแก๊สดันมาแล้วมันเกิด spark ไฟฟ้าและระเบิดออกมา น้องคนหนึ่งไรเดอร์ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านกระเด็นไป5เกือบ10 เมตรมั้ง นะครับผ่าตัดด่วนเราก็เป็นห่วงน้องเขารีบวิ่งเข้ามาก็โทรหาคุณหมอ นะครับแล้วก็บริหารจัดการ ได้เป็นอย่างดีน้องเขาหายเป็นปกตินะครับทุกวันนี้ หรือก่อนหน้านั้น ไม่ถึงเดือนมีไฟไหม้กลางเมืองเลยฮะ ที่ไหม้แล้วก็ รถดับเพลิงก็เข้ายากด้วยไม่ต้องเหมือนกับไม่ซอยมันเล็กแล้วก็ต้องลากเข้าไปดับ ประมาณ 4-5 ทุ่มก็ต้องไปบัญชาการดับอยู่ หรือบ่อขยะไหม้ นะครับแล้วก็เหม็น มาต้องมานั่งดับ3 วัน 3 คืนนะฮะถึงจะดับอยู่ แล้วก็มีอะไรนะไฟไหม้ตรงกิ่วพระเจ้ายังไงที่ไหม้สายสาธารณูปโภคแล้วพังหมดระบบสื่อสารไปแพร่น่านทำไม่ได้ ไหม้ตั้งแต่ เที่ยงวันไปดับได้เอาเที่ยงคืนนะฮะ คือมีภัยมาตลอดแล้วเสร็จจากนั้นก็ต่อด้วยโควิดยาวมาถึงวันนี้ ในยามวิกฤตเนี่ย การทำงานที่ลำปางเนี่ยทุกคนให้ความร่วมมือ เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน นะครับไม่มีใครแยกแยะว่าฉันเป็นราชการฉันเป็นประชาชนแต่ทุกคนช่วยกันหมดศึกที่มีคนถามว่าแล้วนิยามว่าการอยู่ลำปางเป็นยังไง ผมขอนิยามคำอยู่ลำปางว่า ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนข้าราชการหรือทุกคนที่อยู่ในจังหวัดลำปางที่ช่วยกันเนี่ย ในยามวิกฤตโควิดเนี่ยผมขอนิยามคำว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน นะครับนี่คือนิยามสถานการณ์หรือสถานภาพที่ผมมีความรู้สึกว่าผมอยู่ลำปางเป็นครอบครัวเดียวกับคนลำปาง ผมใช้คำเวลาพูดถึงนครลำปาง ผมใช้คำว่าบ้านเสมอ เวลาผมขึ้นเวทีหรือบรรยายใช้คำว่าบ้านเราเสมออย่าให้บ้านเราเป็นอย่างนี้บ้านเราต้องอย่างนี้บ้านเราต้องช่วยเหลือกันอย่างนี้ใช้คำว่าบ้านเราเสมอ นะครับ อยู่แล้ว ถามว่ามันมาอยู่ตอนโตเนาะตอนแก่แล้วพูดง่ายๆตอนโตตอนแก่เนาะไม่ได้พูดตอนเด็กๆ ถ้าถามว่าความผูกพัน กับลำปางในสถานการณ์ที่มันเกิดวิกฤตอย่างนี้เนี่ยความผูกพัน ไม่ได้น้อยกว่าการที่ผมเกิดและเติบโตที่ฉะเชิงเทราเลย เพราะฉะนั้น ถือว่านครลำปางเป็นบ้านแล้วก็ยังได้คุยกับ เพื่อนข้าราชการกับ หลายๆคนที่ผมเคารพนับถือก็ยังบอกว่าถ้ามีโอกาสก็จะแวะ นะครับมา เยี่ยมเยียนที่ลำปางเสมอ นะครับอันนี้ก็กลับเรียนว่า นครลำปางคือบ้านแห่งหนึ่งของผมเหมือนกันครับ